ใต้ทะเลบอลติกทางตอนเหนือของประเทศยุโรปมีวัตถุลึกลับที่มีลักษณะแปลกประหลาดจนนักสำรวจใต้น้ำถึงกับต้องประหลาดใจเพราะลักษณะของมันนั้นคล้ายคลึงกับวัตถุจากต่างดาวที่มีขนาดใหญ่และมีรอยถ่ายใต้ท้องทะเลเป็นทางยาวว่าแต่ว่าวัตถุชนิดนี้มันคืออะไรและมันใช่วัตถุปริศนาจากต่างดาวหรือไม่วันนี้พวกเรา อี ดี ยู Hub จะพาเพื่อนๆทุกคนไปสำรวจที่บริเวณใต้ทะเลบอลติกว่ามันคืออะไรกันแน่แต่ก่อนจะไปรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะคะ ย้อนกลับไปเมื่อ สิบ ปีก่อนได้มีนักสำรวจมหาสมุทรออกมาเปิดเผยเรื่องราวการพบเจอวัตถุปริศนาที่อยู่ใต้ทะเลบอลติกทะเลบอลติกเป็นทะเลที่อยู่ตั้งทางตอนเหนือของทวีปยุโรปซึ่งมีอาณาเขตติดต่อกับหลายประเทศในทวีปยุโรปและในแถบนี้เองเคยมีบางเรื่องเล่าที่ได้กล่าวว่าบริเวณทวีปยุโรปนั้นมีช่องทางการเดินทางของมนุษย์ต่างดาวมาอย่างโลกและบริเวณทวีปนี้จะเป็นบริเวณที่พบเจอกับมนุษย์ต่างดาวหรือ ยู เอฟ โอ บ่อยๆซึ่งคราวนี้ก็เช่นเดียวกันเรื่องราวของวัตถุปริศนาที่นักสำรวจมหาสมุทรพบนั้นมีขนาดใหญ่โดยมีเส้นผ่าศูนย์กลางถึง หกสิบ เมตร มีความสูง สามถึงสี่ เมตร และมีรูปทรงกลม ซึ่งพวกเขาก็ยังพบรอยลากที่เป็นทางยาวถึง สามร้อย เมตร ซึ่งคาดว่าน่าจะเกิดจากการที่วัตถุปริศนานั้นไถไปกับพื้น เสมือนการลงจอดจากวัตถุที่เคลื่อนที่มาด้วยความเร็วสูง หรือว่านี่จะเป็นยานอวกาศจากมนุษย์ต่างดาวกันแน่ ถ้าเพื่อนๆคนไหนเคยดูหนังเรื่อง Star Wars อาจจะเคยเห็นยาน Millennium Falcon ที่มีลักษณะเป็นวงกลม และส่วนท้ายมีเหมือนเป็นขาสองขา ซึ่งนักสำรวจชาวสวีเดนเองนั้น ก็ได้นำรูปภาพการค้นพบวัตถุปริศนาใต้น้ำมาเทียบกับยาน Millennium Falcon ของภาพยนตร์เรื่อง Star Wars และพบว่ามันมีลักษณะที่คล้ายคลึงกันมากๆ จึงยิ่งทำให้ผู้คนในตอนนั้นต่างปักใจเชื่อว่าวัตถุปริศนาชิ้นนี้อาจจะเป็นวัตถุจากนอกโลกที่ตกลงมาสู่พื้นโลกและดำดิ่งลงสู่ใต้ท้องทะเลด้วยความเร็วสูง และบางคนยังเชื่ออีกว่าบริเวณทะเลบอลติกนี้อาจจะเป็นเส้นทางเชื่อมโยงระหว่างโลกและสิ่งมีชีวิตจากต่างดาว ซึ่งนี่น่าจะเป็นหน้าที่ของนักสำรวจที่จะต้องทำการพิสูจน์ให้ได้ว่าวัตถุปริศนานี้มันคืออะไรกันแน่ หลังจากเกิดข้อสมมติฐานหรือข้อสงสัยหลายอย่าง การสำรวจจึงต้องดำเนินการต่อไปเพื่อที่จะหาหลักฐานมาพิสูจน์ถึงที่มาของวัตถุปริศนาชิ้นนี้ เมื่อนักสำรวจลงไปสำรวจใต้ท้องทะเล ก็พบกับสิ่งที่น่าประหลาดใจอีกอย่างหนึ่ง ก็คือพวกเขาเจอการก่อตัวของหินที่ไม่น่าจะเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ ซึ่งมันเป็นหินที่เหมือนกับที่มนุษย์สร้างขึ้นกองหินนั้นอยู่ในบริเวณปากหลุมของวัตถุปริศนานี้ และที่พิเศษกว่านั้นคือหินในกองนี้มีร่องรอยของเขม่าวควันไฟอีกด้วย ซึ่งผู้เชี่ยวชาญได้ให้ความเห็นว่าในบริเวณทะเลบอลติกนี่เองไม่ได้มีประวัติเรื่องการระเบิดของภูเขาไฟมาก่อนหรือแม้กระทั่งการพบหินที่สามารถติดไฟได้เองดังนั้นจึงไม่น่าเป็นไปได้ที่กลองหินพวกนี้จะเกิดขึ้นเองโดยธรรมชาติ สเตฟาน ฮอชบอร์นหนึ่งในสมาชิกนักสำรวจใต้มหาสมุทรได้กล่าวว่าเขานั่นเองมีประสบการณ์ดำน้ำมามากกว่า หกสิบ ปีและเคยดำน้ำมากกว่า หกพัน ครั้งเขาไม่เคยเจอสิ่งที่แปลกประหลาดเท่าวัตถุชนิดนี้มาก่อนและยิ่งเข้าไปใกล้วัตถุชนิดนี้เพื่อที่จะไขปริศนามากเท่าไหร่กลับไม่พบคำตอบและกลับเจอปริศนาที่มากขึ้นยิ่งขึ้น นอกจากนี้เขายังบอกอีกว่าเขาพบกับความประหลาดอีกอย่างหนึ่งก็คือเมื่อเขานำอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เช่นกล้องหรือแม้กระทั่งโทรศัพท์ผ่านดาวเทียมเข้าไปใกล้บริเวณวัตถุปริศนานี้อุปกรณ์เหล่านั้นมันไม่ทำงานแต่ถ้าเคลื่อนตัวออกมาจากวัตถุปริศนานั้นอุปกรณ์ต่างๆก็จะกลับมาใช้งานได้ปกติ อย่างไรก็ตามการสำรวจในครั้งนั้นยังไม่สามารถพิสูจน์ได้อยู่ดีว่าสิ่งที่พวกเขาค้นพบนั้นคืออะไรกันแน่บางคนก็บอกว่ามันอาจจะเป็นอุกกาบาตบางคนก็บอกว่ามันอาจจะเป็นเรือดำน้ำหรือบางคนก็บอกว่ามันอาจจะเป็นยานอวกาศของมนุษย์ต่างดาว ถึงแม้ว่าบางคนจะออกมาบอกว่ารูปร่างดังกล่าวที่ได้ถ่ายภาพมาอาจผ่านการบิดเบือนจากระบบโซนาร์สแกนจึงไม่ชัดเจนว่ามันจะเป็นรูปร่างจริงๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ยังไงก็ตามหลายคนก็ยังปักใจเชื่อว่าวัตถุชิ้นนี้ไม่น่าจะมาจากโลกของเราแน่ๆและไม่น่าจะเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติด้วยอีกข้อสันนิษฐานหนึ่งที่น่าสนใจคือบางคนบอกว่าวัตถุชนิดนี้อาจไม่ใช่ยานอวกาศของมนุษย์ต่างดาวแต่มันอาจจะเป็นเครื่องจักรกลของชาวแอตแลนติสเมืองโบราณที่หายสาบสูญไปใต้ท้องทะเลที่เมื่อก่อนนั้นเคยเจริญรุ่งเรืองและมีวัฒนธรรมรวมถึงอารยธรรมมากมายอยู่ใต้ท้องทะเลแห่งนั้น สำหรับทะเลบอลติกที่นอกจากจะเจอวัตถุปริศนานี้แล้วใต้ท้องทะเลนี้ก็ยังมีซากเรือที่จมและวัตถุมีค่าอื่นๆเต็มไปหมดแต่ใต้ทะเลแถบนี้มีอุปสรรคในการดำน้ำลงไปสำรวจหรือกอบกู้สิ่งต่างๆขึ้นมาบนฝั่งเพราะว่ามันมีกระแสน้ำที่เย็นมากๆและทัศนวิสัยใต้น้ำก็ไม่ดีเท่าไหร่นัก และสำหรับการสำรวจวัตถุปริศนาชิ้นนี้ก็ได้อาศัยภาพจากโซนาร์สแกนใต้น้ำแต่ก็สำรวจได้ไม่ทันไรก็ขาดทุนทรัพย์ในการดำเนินการต่อจึงต้องล่าถอยการสำรวจไปจนกลายเป็นภารกิจที่ค้างคาและยังหาคำตอบไม่ได้แล้วเพื่อนๆล่ะคะคิดว่าวัตถุชนิดนี้คืออะไรกันแน่ลองมาคอมเมนต์พูดคุยบอกกับพวกเราได้นะคะสำหรับวันนี้เราก็ทิ้งเรื่องราวที่ค้างคาใจให้กับเพื่อนๆไปพร้อมๆกับพวกเราและก่อนจะจบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ สามารถติดตามเรื่องราวอื่นๆที่น่าสนใจ และบทความอื่นๆได้ที่บล็อก ดอท อี ดี ยู ฮับ ดอท ที วี นอกจากนี้ยังสามารถติดตามพวกเราได้ที่ Instagram Facebook ไลน์ และ Twitter สุดท้ายนี้อย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องราวที่น่าสนใจของโลกและจักรวาล และอย่าลืมกด Subscribe เพื่อที่เพื่อนๆจะไม่พลาดการรับชมครั้งต่อไป